นี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่อุ้ยเด็กจิ๋วสามารถเสกเวทมนต์ให้มันตั้งได้
<laughs> แม่ก็ทำได้นี่ไง
ดูนั่นน่ะ แม่ <laughs> ใหญ่มือแม่ใหญ่
ก็ตัวเองก็ใช้นิ้วไงของคุณแม่เจ๋งกว่าอีกค่ะคุณแม่สามารถเสกให้สตรอเบอรี่เนี่ยลอยอยู่ได้โดยไม่จับนี่
ค่ะ
แต่มือไม่ต้องจับเลยเห็นไหม เห็นไหมคะ
แม่คิดว่าจุ๋งได้ไงคะของเด็กจุ๋มเลยแต่กระซิบเด็กจิ๋วไม่ให้ตะกล้องบอกค่ะ
ไม่ให้ตากล้องรู้ และหันข้าง
นี่ไงเด็กจิ๋วก็ทำได้
เหมือนไหมคะ
<laughs> เหมือนครับ
<laughs> โอเค บีบกันเถอะบีบกันเถอะจะไปเฉลยสิอย่าไปเฉลยไม่เอา
เฉลย ตัดเราเฉลยทิ้งนะคะแบบว่า
เนี่ย
ทดสอบการบีบค่ะ
ค่ะเนี่ยเนื้อมันเนียนมากแม่ว่ามันเนียนกว่าพีชอีกนะคะเนี่ยน่ะน้องพิมพ์ว่ามันเนียนกว่าไหมไหนลองรูปสิ
พี่เนียนกว่า
เฮ้ยอันนี้เนียนกว่าบีบเลยค่ะโอ้คุณแม่ไม่อยากบีบมันเลยอะค่ะ คุณแม่เสียดายกลัวมันแบบว่ากลัวมันบี้
ค่ะ
แต่มันสกุชชี่มันก็ต้องบี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีใครบีบจนเจ๊งหรอกแคมูล
ไม่แน่นะคะเฮโลยังบีบจนมันขาดได้เลยอะ นี่นุ่มมือมากค่ะนุ่มไหมคะ
นุ่มมากเลยค่ะ
เอาจะไปเอาท้องบีบเหรอคะไหนดูซิสโลไหม
อุ้ยสโลมาก
มากค่ะสโลมากป๊าป๊าดูป๊าป๊าดู
อุ้ย 2 วันถึงจะขึ้นนะคะ
เวอร์แล้วค่ะ1 2 3อย่าเพิ่งปล่อยจนกว่าแม่จะบอกว่าปล่อยนะ1 2 3 สโลมากเลย
ใช่ค่ะ
เนาะดูนิ้วคุณแม่นะนี่
ชั่วโมงมันย่นขึ้นเลยค่ะ
นี่บีบกันอย่างนี้บีบกันอย่างนี้1 2 3อุ้ยนุ่ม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  โอ้โหสโลมากสโลมากขึ้นตัวแล้วขึ้นตัวแล้วพองกลับมาเหมือนเดิม
แล้วทำไมคุณจิ๋วไม่เห็นบุ๋มเลยคะ
เขาไม่มีแรงบีบอะค่ะ นี่น้องพิมพ์ต้องบีบแบบว่าเอานิ้วกด
อ๋อรู้แล้วสีแดงเขาเหมือนเสื้อเขาต้องเปลี่ยนสีกันใช่ไหมครับ
อ๋อ มองไม่เห็นใช่ไหมคะอ๋อมันฉากมันเป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะ
บีบไหมครับบีบไหมครับ
นี่น้องพิมพ์ค่ะคุณแม่จะสอนว่าให้เอานิ้วเนี่ยกดลงไปอย่างนี้ไม่ใช่จิกนะคะถ้าจิกมันจะขาดค่ะเทียบกับส้มดีกว่าค่ะเทียบกับส้มนะคะ บีบนะคะ ดูซิแล้วมันจะขึ้นมาดึง สโลพอกันแหละค่ะ
ฮัลโหลพอกันแหละค่ะ
เพราะมาจากโรงงานเดียวกันเนาะ
ชาค่ะ
แต่ว่าความที่มันใหญ่เนียนนุ่มมือเจ๋งมากคือ
ค่ะ
สรุปนะคะคุณแม่ชอบสตรอเบอรี่มากกว่าส้ม แต่คิดว่าราคาคงจะสูงกว่าด้วยแหละเพราะว่าตัวใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ตัวใหม่กว่าด้วยเพิ่งออกเลย
เจมูคะ2 ก้อนละกี่บาทคะ
2ก้อนละกี่บาททำไมไม่ถามว่าก้อนละกี่บาทลูกละเท่าไหร่คุณแม่ยังไม่รู้ราคาเลยนะคะเพราะว่า
อ้าว
เขาลงจากเครื่องบิน Seiyashop ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอามาให้น้องพริมรีวิวให้เลยค่ะ
น้องพิมอยากเจอน้องเซย่า
น้องเซย่าไม่ได้มาเองค่ะ เป็นเม็ดคุณมอเตอร์ไซค์เอามาให้นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณแม่จะบอกว่าน้องๆอยากรู้ว่าก้อนเท่าไหร่ให้ไปดูที่
นี่
seiyashop.com ค่ะ หาซื้อได้ที่ seiyashop.com ก้อนละเท่าไหร่เขาก็จะมีบอกไว้
นี่
แต่ตอนนี้คุณแม่ยังไม่รู้ราคาจริงๆ
ค่ะ
เพิ่งมาวันแรกเลย
ต้องขออภัยด้วยนะคะแฟนๆ
ต้องขออภัยด้วย
เดี๋ยวไปบอกเขาทันน้องเซย่าที่โรงขายของน้องเซย่าเองเลยก็ได้ค่ะ
น้องพิมไปถามน้องเซย่าอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปถามให้แล้วเดี๋ยวถ้ารู้เมื่อไหร่เราจะมาเขียนไว้ข้างล่างแล้วกันว่าก้อนละเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะแจกเลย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 
ไม่แจกหยุดค่ะหยุดค่ะ ไม่แจกค่ะ อันนี้มี2 ก้อน
แจกเลยแจกเลยแจกเลยแจก
น้องเซย่าอุตส่าห์ให้มา น้องเซย่าอุตส่าห์ให้มาฉะนั้นเนี่ย เราต้องเก็บไว้เดี๋ยวน้องเซย่าเสียใจ เรามีแค่อย่างละลูก
แล้วเก็บไว้แค่ก้อนเดียวไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้สิมันไม่เหมือนกันเรามีแค่อย่างละลูกเราจะต้องเก็บไว้นะคะเดี๋ยวน้องเซย่าเสียใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะฉะนั้นนะคะอยากได้ต้องไปซื้อเอา <laughs> ที่ Seiyashop นะคะโอเคไหมคะ
โอเคที่ Seiyashop ต้อง .com ค่ะ
.com โอเคค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ .com
แต่ com คืออะไรค่ะ
.com ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอันนี้ไปเรียนภาษาอังกฤษมาวัน English เป็นโรงเรียนภาษาอังกฤษนะคะเรียนมาวันหนึ่งแล้วค่ะไหนดูซิจะพัฒนาหรือเปล่า
.com
สตรอเบอรี่ภาษาอังกฤษออกเสียงยังไงคะ
.com .com strawberry
ฮะ
strawberry
เหรอคะ โอเคงั้น นุ่มนิ่มมากถูกใจจริงๆ
ส้มก็ว่า
bye bye ไปก่อน
ต้องบอกว่า orange
โอ้ต้องมีด้วยนะอ๋ออะไรนะ
orange
อ๋อโอเค
ท่านผู้ชมคะอยากดูเด็กจิ๋วใช้พลังจิตบีบสกุชชี่ไหมคะ
ฮะจะทำอีกเหรอคะ
เป็นไงคะฝีมือเด็กจิ๋ว
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมกระเทียมเจียวเลย
โอเคลองทำดูนะคะ ดูสิว่ามันจะบี้แบบของเด็กจิ๋วหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่
<laughs>
ค่ะไปกินนะคะกับสตรอเบอรี่ ยักษ์ของเราค่ะเย้
สกุชชี่ I love strawberry ไหนพูดใหม่สิ I love strawberry
สตรอเบอรี่ I love
ไม่ใช่สกุชชี่
สกุชชี่ I bloom I love strawberry
เย้หอมมากชอบชอบให้แม่สองก้อนเลยนะคะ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 น้องเซย่าให้น้องพิมพ์แต่แม่จะเก็บไว้ให้เองค่ะอันไหมนะคะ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 
ก็ได้ค่ะ